เดี๋ยวก็ขึ้นบันไดมาเชื่อสิ
Do you need this?
เนาะ
มันอยู่แค่ มือเอื้อมเองอะ
Okay, I'm gonna get it.
เต็ม10ให้10เลย
วันนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะ ตอนเย็นหลังเลิกเรียน เหตุผลที่เรามาทำคลิปนี้เพราะว่ามีคนให้มะยงชิดเรามานะคะ เห็นหลายร้านขายเมนูนี้ก็อยากกินบ้าง วันนี้เราเลยจะมาทำเพราะเป็นเมนูที่ง่ายมากๆ แล้ววันนี้เด็กๆจะทำเองได้ด้วยนะ
ง่ายมากๆของแม่ก็คือ
ง่ายจริงไอ้นี่ง่ายจริงๆไม่ได้โกหก
ง่าย <laughs>
อ่ะมาบอกสัดส่วนกันดีกว่า
Crackers, butter, condensed milk, มะยงชิด yogurt.
สัดส่วนมีแค่นี้เอง part ที่ยากที่สุดคือการปอกมะยงชิด
นี่คือปอกแล้วใช่ไหม
แปะบอกแล้วตรงไหน
เอายัง <laughs> ตาไม่ดี ก็เห็นพี่ตุ๊กเตรียมของอยู่นานนึกว่าปอกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เตรียมนานนี่อ่ะทุกคนใส่นะคะ
โอเคปั่นต้องไปปั่นของคนใช่ไหมคะ
Go down.
ทีนี้อ่ะใครจะมาปะ
Me.
ดูหน้าสิใครบอกว่าสองคนนี้ไม่เคยทะเลาะกันดูหน้า
ไม่จริงเลย
ไม่จริงเลยโอเค
every day เลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเค good job
ตาเรนนี่ <laughs> ว้าวโอเค มันจะแบบ
Turn
Can I help you?
หยาบๆนิดนึง
Sure.
สำหรับใครก็ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ผสมเนย ลงไป
That's what I said. So like crackers.
ก็ใช่สิ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วให้เขาทำเหมือนที่เขาเคยทำนะคะเขารู้ว่า they know what to do.
I know what to do. Wait, what to do? <laughs>
You know what to do.
Yeah, that's good. That's good.
แล้วก็เออนั่น
Yeah, we're done. Nope.
กด กด
It's hard because the spoon is big.
กด
จะบอกว่าระหว่างที่เด็กๆทำเบสอะตุ๊กจะปอกมะยงชิดให้เสร็จ
This one.
ไม่มีทาง
<laughs> ยังไม่เริ่มคืออันนี้ปอกไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อกี้นะคะ
Fixing it.
ผลไม้
ไม่เคยปอกเลย
Mommy.
คือคนอื่นเขาคงใช้มีดดีๆนะ
เนี่ย
มันทำไม่เป็นน่ะ
ไม่ถนัดเหรอ
เอางี้เคยเห็นไหมที่เขาทำอย่างเงี้ยแล้วเขาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่กลัวมันอย่างงี้หรอ
ไม่มั้งเขาก็จะรู้
พี่ทำไม่ได้จริงๆอะดูนะ
He's their chef.
นี่ทำอย่างเงี้ยจนพี่เหว่งบอกอย่าปอกเลย จริงๆพี่เหว่งปอก
Mommy, but you make it so perfect.
เก่ง กว่า จริงสิคะ
อ่ะ so perfect นะแบนเรียบเนียน
นี่
แน่นจ้ะ
Muffins, we're done. Oh wait, everybody, I'm gonna go get something.
Yes, kids.
เดี๋ยวก็ขึ้นบันไดมาเชื่อสิไอ้รู้สึกว่ามุกเนี้ยพ่อจะสอนนะเราใช้มาตลอดเลย ขึ้นบันไดกับลงบันไดกับ
ลงลิฟต์
ลงบันไดเลื่อน ลงบันไดเลื่อน
Do you need this?
No thanks.
จิน มันอยู่แค่ มือเอื้อมเองอะ
Okay, I'm gonna get it.
อะไรเนี่ยเธอ
Just hold on.
ทำไมมาหวีผม
คือเรนนี่อะโตขึ้นรู้เลยว่าต้องรักสวยรักงามมากๆแน่เลย ขอทุกวันขอดัดผม
ทำไมหนูชอบผมหยิกคะ
Because when I see myself that has from you're gonna And ผมหยิก It looks cool and pretty.
อ๋อ นี่ เสร็จแล้ว ก็ดูดีอยู่
ดูดีดูดี แล้วเราก็ใส่ ครีมชีสนะคะกับ โยเกิร์ตต้องใช้กรีกโยเกิร์ต เข้าไปแล้วก็ คนให้เข้ากันเราก็ใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ตักใส่
นี่ อันนี้คือเราเอาไป แช่ตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาแล้วนะคะ
All of them?
โอ้ย
That little?
ต้องไม่ให้เห็นบิสกิต พี่ จิ
We're almost done, right?
น วูบ
โอเค
กวาดให้หมดพี่จิน <laughs>
ทำไมมันเรียกว่าชีสเค้กมะยงชิดแต่มันแค่มีมะยงชิด on top, that's it.
ชีสเค้กมีหลายอย่างเราจะได้รู้ว่ามันคือชีสเค้กอะไรไง
Cheesecake. Give it only to Rainy.
นี่จะแปะแค่ชิ้นเดียวเหรอ
เรียงเรียบร้อยใช่ไหมแต่เขา
เอาเข้าปาก
จริงๆนี่เขาเป็นคนตั้งใจมาก
แต่งหน้าตั้งใจแต่งหน้า ว้า
Wow, มะยงชิด Can I have some?
อ๋อ นี่นะคะ
เหมือนทำเค้กส้มเลย
ใช่ คล้ายๆ นี่นะคะของเรนนี่ มีความดอกไม้บานอยู่นะ นานไง ปิดฝาไม่ได้นะคะ
มันจะปิดยังไง
มันก็ create อยู่ แต่ว่ามันจะปิดฝาไม่ได้ ตั้งใจ ตั้งใจ โอเค
Oops.
ทำเป็นดอกไม้ตูมแทน ปิดเลย โอเค สีถ้วย
ชอบตรงที่มันไม่ต้องใช้เตาอบเลยอะ
อ๋อ ใช่
สะดวกพรุ่งนี้ถึงจะได้กินอะเพราะว่ามันจะต้องกินเย็นๆเซ็ตๆฉ่ำๆพรุ่งนี้น่าจะได้กินกัน
I'm gonna try taste it.
มา เป็นไงคะ
Yum.
อันนี้ก็ชอบคนมาก
นี่ไอตัวนี้ก็อยากกิน น้องหมากินมะยงชิดได้นะคะ แต่ว่าต้องสุกหวานแล้วก็
ต้องไม่เปรี้ยว
ไม่มีค่ะไม่มีชิ้นเล็กเลย
ไม่มีเม็ด
โอเค
คอย
เฮ้ยทัฟเฟิลพื้นก็เปื้อน
นี่คือเราแช่ตู้เย็นไว้1คืน พี่จินจะชิมแล้วนะ งื้อพี่จินง่ำ แล้ว
Can I have some?
เป็นไงพี่จิน
So fresh.
เป็นคำที่ดี
So fresh เหรอ
คนนี้ไม่แคร์กินแล้ว
I don't care.
<laughs>
I don't care. You don't need to care.
อันนี้
โอ้ค่ะค่ะ ให้ดูความ
<laughs> ข้างในอยากเห็นแบบชาร์ต
อุ้ย
layer ครีมชีสแครกเกอร์แล้ว
มีแล้วก็มะยงชิด
อย่างไร
มีความกรอบมันจากตัว base ตัวครีมชีสอะมันมีความ กลมกล่อมนะความหวานเล็กน้อยจากนมข้นหวานและมีความเปรี้ยวหวานจากมะยงชิดคือมัน perfect มากมันอร่อยมากมันทำง่ายมากสำหรับใครที่อยากทำเมนูนี้นะคะเรากลัวอ้วน
ต้องทำยังไง
ลดครีมชีสแล้วเพิ่มกรีกโยเกิร์ต
คะแนนเท่าไหร่
100.
ชอบมาก
ขอ ขอ โอ้ย
เต็ม10ให้10เลย เดี๋ยวพกไปให้ยายดูดี
ไม่อย่ากินทีเดียวหมดนะเดี๋ยวคอเลสเตอรอล
เนี่ยค่ะ
แล้วคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร request กันมาได้นะคะ บ๊ายบาย
บายบายไกลไป
Bye.
เนนี่
Did I just say
บายบาย